สวัสดีครับ อ่า พักเบรกทีมชาติมา สอง อาทิตย์นะครับ ก็แฮปปี้ หรือสมหวังและมีการเปลี่ยนแปลงกับทีมชาติไทยไปเรียบร้อย อันทีนี้เรามาพูดถึง TPL นะครับ Thailand Premier League นะครับ ที่หนึ่งที่หนึ่งอ่าบอลลีกบ้านเฮาเนี่ยแหละครับ เริ่มเตะกันแล้วครับมื้อนี้ครับ มีอยู่สองคู่นะครับ อ่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาพูดถึงตารางกันก่อนเนาะครับ อ่าเดี๋ยวพูดถึงตารางกันก่อน ตอนนี้แบงคอกยูไนเต็ดนะครับ ก็นำอยู่ ยี่สิบสอง แต้มนะครับ แค่นะแข่งหน่อยกว่าอีกต่างหากโอ้ไพนอสีแซงมาดิแข่ง แปด ชนะ เจ็ด เสมอ หนึ่งอ่าบ่แพ้เลยได้ยี่สิบสอง ตามด้วยการท่าเรือ สิบเก้า แต้มนะเตะสิบนัด บี จี อันดับสาม โอ บี จี มีสิทธิ์แซงนะครับ บุรีรัมย์เนี่ยจะเตะเตะวันนี้ครับ ก็ตามมาอันดับ สี่ สิบหก แต้ม เชียงราย เมืองทอง อ่า เนี่ยฮะ ไล่ลงมาตามตามลำดับนะครับ สิบหก ลำดับ เดี๋ยวแอด แอดจะมาอัปเดตอีกทีนึง ตอนหลัง หลัง หลังเตะสองคู่เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่ามีเตะหกโมงกับหนึ่งทุ่มวันนี้นะครับ บุรีรัมย์เจอราชบุรี แล้วก็แบงคอกยูไนเต็ดเจอนครปฐมก็ไม่น่าจะมีอะไรพลิกล็อกนะอะไรประมาณนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกทีหลังหลังสองคู่นี้เตะเสร็จนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนนะครับ ดูตารางไปเพลินๆก่อนนะครับผมครับ สวัสดีครับ